เบื่อเบื่อจริงๆมื้อนี่ เฮ้ยอยากออกไปทางนอกเว้ย นั่งเฝ้าเมียกันนะวะ อ้ายอยากนอนเว้ย แบ่ง อีสวยมันคือหลับคักหลับแน่ เฮ้ยเสียงหยังน่ารำคาญ <laughs> กูลาบาแบง
น่ารำคาญ ลูกก็บ่อยู่ ลูกหลานก็บ่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่นำผัวปานใดเว้ยตรอมใจเหงามัน มีผัวก็มีผัวซั่วๆผัวปึกๆเฮ้ย เซ็ง คิดฮอดลูกเว้ย ป่านนี้ลูกสิอยู่จั่งใดน้อลูกไปอยู่อุดรบัดนี้
ฮ่าอยากนอนเว้ย อยากนอนเบิดมื้อเลยมื้อนี้ จริงๆตัว
กูอยากนอนคือกันล่ะ บ่ไหวละ
เมื่อยนำเมียแต่ละมื้อ แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยัง ถ้าแตกอย่างเดียวอ้วนล่ะ แรกๆก็อวบอยู่ เป็นตาเซิงอยู่เดี๋ยวนี้บ่เป็นตาเซิงล่ะหาเมียให้กูแหน่แบง กูเบื่อเมีย <sighs> พัดลมก็เย็นแต่ว่า
โอ้ปานกูบ่เบื่อมึงเนาะบักข้าวจ้าว
คิดฮอดลูกเด้ ได้อยู่สองคนกับมึงแหละ เซ็งเว้ย เป็นเงียบๆจั่งใดบุบักข้าวเหนียวบ่อยู่ มันมาสร้างวีรกรรมเลย ฮ่าอยากนอนเว้ย
เฮ้ย มึงเอาแล้วมึงตด
เฮ้ย พาไปแล่นเล่นจักบึดได้บ่ มื้อนี้ อยากออกกำลังกายตัว
มึงมาหาเว้ามึงกัดไก่ไปเมื่อวานนี่ ไผสิปล่อยมึงออกไป เฮ้ยอยากนอนบ่ไหวละ
แดง มานี่มา มาพ่อมา มานี่มาเร็ว มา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  โอ้โอเอโอเอ
ไม่ไปจับไปโอมันดอกมันนี่มันทำท่าดอก
โอ๊ย นั่งลงนั่งลงนั่งลง ดูอะไรไปเกียกอะไรมาเต็มหางเต็มอะไรหมดเลยเนี่ย นั่งลงนั่งลงอย่าย่างเข้ามาใกล้ นั่งลงนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่ง มึงรังเกียจกูบ่ ปอพ่อขี้เดียดนั่งลง อย่ามาสุกเด้อย่ามาสุกเด้ ยังว่าอย่ามาสุก
เฮ้ย เมื่อยเด้มื้อนี้ คือเซ็งแต่ว่า คิดฮอดลูกเด้ ลูกไปอุดรมานี่ เขาเจ้าสิฝึกลูกดีบ่น้อ เอาบักห่านี่กูจะมาบังกล้องมันแหละกำลังเว้าอยู่
แบงค์พากูไปอุดรนะแบงค์กูจะไปหาลูกไปไกลๆลูกโอ๊ย แบงค์พากูไปอุดรนะกูจะไปหาลูก ก็นอนลูกเว้ย
คิดฮอดลูกเด้
ฮะ เหงาตัวสู แบงค์พาไปอุดโอ๊ย บักห่านี่